เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ณ ห้องประชุม VIP มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ Palestine Solidarity Campaign Thailand PSC Thailand นั่นเองนะคะ ได้จัดให้มีพิธีการมอบเงินบริจาคให้กับท่านจุฬาราชมนตรี อาจารย์อรุณบุญชม เพื่อมอบต่อให้กับสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สำนักจุฬาราชมนตรี ซึ่งหลังจากท่านจุฬาราชมนตรีมาถึงบริเวณงานก็ได้เยี่ยมชมผลงานศิลปกรรมเพื่อมนุษยธรรมและสันติภาพค่ะ หลังจากนั้นพลโทดร.สมชายวิรุฬหผล ประธานจัดงาน กล่าวรายงานสรุปให้กับท่านจุฬาราชมนตรี หลังจากนั้นค่ะท่านจุฬาราชมนตรีอาจารย์อรุณบุญชม กล่าวให้โอวาท
ท่านผู้ก่อตั้ง องค์กร PSC Thailand ทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติที่ได้เข้าร่วมกับโครงการของ PSC ในการระดมทุน เพื่อที่จะได้ไปให้ความช่วยเหลือ ทางด้านเวชภัณฑ์และอาหาร แก่ ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ที่กำลังตกระกำลำบาก การจัดกิจกรรมของท่าน เป็นสิ่งที่ควรแก่การยกย่อง เพราะว่ามันจะทำให้ชาวโลก ไม่ใช่แต่พี่น้องมุสลิมแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น พี่น้องร่วมโลกซึ่งก็มีหลายๆศาสนาหรือแม้แต่คนที่ไม่มีศาสนาก็ตาม แต่เขายังมีใจที่เป็นธรรม เขาก็จะมองเห็นถึงความโหดร้ายความทารุณ และโศกนาฏกรรมที่อิสราเอลได้ก่อให้เกิดกับชาว กาซา ในปัจจุบันนี้ พวกเราทุกคนก็ทราบกันดีว่า มีผู้สูญเสีย บาดเจ็บล้มตายมากกว่า 40,000 คนแล้ว ซึ่ง เหตุการณ์นี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่โศกเศร้าและก็สะเทือนใจ ของผู้ที่มีจิตใจเป็นธรรมทุกๆคน เป็นความรู้สึกร่วมกัน นะครับของชาวโลก ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่มันก็สะท้อนออกมาว่าทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิม นะครับ ต่างก็มีจิตใจที่ตรงกัน ในการที่จะให้ความช่วยเหลือทางด้าน มนุษยธรรม แก่ พี่น้องชาวปาเลสไตน์ที่ฉนวนกาซา เพราะฉะนั้นการที่พวกเราทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กร PSC ที่ได้ระดมทุน และก็เพื่อมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่าเราจะนำไปช่วย แก่พี่น้องชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ในเรื่องของเวชภัณฑ์และก็อาหารที่เขามีความขาดแคลนและก็เดือดร้อน ก็จะเป็นสิ่งที่ดี และขอวิงวอนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดตอบแทน ผลบุญอันนี้ให้แก่ทุกท่าน
ต้องการจะเป็นสื่อ ถึงสังคมโดยส่วนรวมด้วยว่า พวกเราเนี่ย มีจิตวิญญาณที่จะทำเพื่อส่วนรวม แล้วก็มุมานะที่จะทำและก็อยากจะทำต่อไปที่จะให้เราเนี่ยได้ระลึกถึงว่าความเป็นพี่น้องของเราเนี่ยมันมีความสำคัญเพียงใดเราพูดถึง กุรอานเราพูดถึงหะดีษพูดถึงอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็ท่องอยู่เรื่อยว่า บรรดาผู้ศรัทธาย่อมเป็นพี่น้องกันแต่เอาเข้าจริงเราคิดอย่างนั้นไหมเราทำอย่างนั้นจริงไหมเรื่องของปาเลสไตน์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของมุสลิมอย่างเดียว เพราะในปาเลสไตน์ก็มีคนนับถือศาสนาหลายหลายอย่างมีทั้งยิวมีทั้งคริสต์ แล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดทั้งของคริสต์ของยิวที่นั่น เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ต้องทำให้เป็นเรื่องของมนุษยชาติ ของชาวโลก เราก็ต้องสื่อสารกับคนต่างศาสนิก โดยเฉพาะอย่างในประเทศไทยเราก็ต้องสื่อสารกับคนไทยที่ไม่ได้ถือศาสนาอิสลามให้เขาเข้าใจถึงภาวะหรือการทารุณโหดร้ายการเข่นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งมันแสนจะ น่าเกลียดจะเรียกว่ามันเลวร้ายสิ้นดีกับคนที่นั่น ถ้าเราไม่ได้ไปอยู่ที่นั่นเราจะไม่รู้ว่าเขาเจ็บปวดปวดร้าวแล้วก็ อกสั่นขวัญแขวนแล้วก็ตระหนกวิตกกังวลอยู่ตลอดไม่เป็นสุขกับไม่รู้ว่าจะถึงอายันเมื่อไหร่จะตายเมื่อไหร่ถูกโจมตีเมื่อไหร่ แล้วเรายังสุขสบายอยู่ใช่ไหมที่จัดงานนี้ก็เพื่อสื่อไปถึงพี่น้องมุสลิมเป็นหลักก่อนแต่ว่าสื่อไปถึงพี่น้อง ชาวไทยทั้งหลายด้วย ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราปล่อยให้การกระทำอธรรม และไร้มนุษยธรรมอย่างนี้มันเกิดขึ้น สุดท้ายเมื่อถึงเวลาจริงๆไอ้ความรู้สึกนี้มันจะแพร่หลายไป แล้วทุกคนจะเดือดร้อน มันไม่ใช่เฉพาะคนในกาซาหรอก แม้แต่คนไทยถ้าเราเห็นว่าไอ้การเข่นฆ่าเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา ต่อไปคนไทยอาจจะรู้สึกอย่างนั้นแล้วฆ่ากันเองอย่างทารุณโหดร้ายก็ได้ สิ่งเหล่านี้เราต้องมาตักเตือนซึ่งกันและกันตักเตือนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันว่า ถ้าโลกนี้ปราศจากซึ่งความเมตตากรุณาแล้วเนี่ย มนุษยชาติจะสิ้นสลายที่เราจะอยู่กันไม่ได้ อันนี้คือประเด็นสำคัญเราไม่ได้เผยแพร่ความรุนแรงเราเรียกร้องสันติภาพ เราเรียกร้องความเป็นปึกแผ่นมีมนุษยธรรมเราเรียกร้องสิทธิและความเป็นธรรมให้กับชาวปาเลสไตน์ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศและไปตามมติสหประชาชาติ ถ้ากลไกเหล่านี้มันไม่ทำงานแล้วเราจะอยู่ร่วมกันยังไงถ้ากฎหมายไม่มีผลการบังคับใช้เราจะอยู่กันได้อย่างไรอย่างปกติสุข
ซึ่งในโอกาสนี้ท่านจุฬาราชมนตรีได้มอบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้มีอุปการะ และคณะทำงาน Peace for All ที่จัดแสดงงานศิลปกรรมเพื่อมนุษยธรรมและสันติภาพ ในวันที่ 6-18 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร หลังจากนั้นนะคะ เป็นวาระสำคัญ พลโท ดร.สมชายวิรุฬหผล ประธานจัดงานศิลปกรรมเพื่อมนุษยธรรมและสันติภาพ ได้มอบรายได้จากการจัดงานผ่านพณท่านจุฬาราชมนตรี เป็นจำนวนเงิน 674,500 บาท เพื่อส่งมอบให้กับนายแพทย์อนันตชัยไทยประธาน ประธานสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีค่ะ เพื่อนำไปดำเนินการในการซื้อยาและอุปกรณ์เวชภัณฑ์ต่างๆ ในการช่วยเหลือพี่น้องปาเลสไตน์ต่อไปค่ะ ในโอกาสนี้ประธาน PSC Thailand นะคะ ได้มอบภาพที่มีชื่อว่าน้ำตากาซาที่จัดในงาน Peace for All นะคะ ศิลปกรรมเพื่อมนุษยธรรมและสันติภาพให้กับท่านจุฬาราชมนตรีอาจารย์อรุณบุญชมด้วยค่ะ
จริงๆ สภาก็ได้ทำงานมาตลอดจริงๆ 10 ปีแล้วเรื่องปาเลสไตน์แต่ว่ารอบนี้พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยสภาเก็บเงินจนถึงตอนนี้ได้ประมาณ 14 ล้าน 14 ล้านเนี่ยรอบล่าสุดก็คือทาง PSC จะมอบให้ประมาณ 670,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับ ครั้งนี้เป็นรอบที่เกี่ยวกับเรื่องยาและเวชภัณฑ์ เรื่องยาเนี่ยสภาจะเป็นคนซื้อ แต่เวชภัณฑ์เนี่ยก็จะให้ PSC ทั้งหมดเลย 55 รายการ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ผ่าตัด อุปกรณ์ช่วยชีวิต ซึ่งก็จะส่งต่อให้ทางจอร์แดน เพราะไปทางอียิปต์ตอนนี้มันยาก ซึ่งเขามีวิธีการที่จะนำเข้านะฮะในที่นี้ก็คงขอขอบคุณทาง PSC นะครับที่ได้เป็น เจ้าภาพในการนำเอาซอฟต์พาวเวอร์ในด้านศิลปะมาแสดงให้กับประชาชนคนไทยได้รับรู้ความเข้าใจในเรื่องของปาเลสไตน์มากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ภาพของปาเลสไตน์ก็ในภาพของสื่อตะวันตกก็จะเป็นภาพของผู้ก่อการร้ายบ้าง เป็นคนที่รุกรานคนอื่นบ้าง แต่วันนี้พี่น้อง ชาวไทยทั่วประเทศก็ได้เข้าใจมากขึ้น สื่อของศิลปะนี่ก็เป็นอีกสื่อหนึ่งเข้าอีกช่องทางหนึ่งที่ให้เห็นความทุกข์ยากของพี่น้องปาเลสไตน์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ คงจะเป็นภาพที่มันพูดแทนพวกเรานะในถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นครับ
ผมขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมบริจาคในครั้งนี้ โดยเฉพาะท่านที่มีจิตศรัทธาท่านที่เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิม ผมขออนุญาตเอ่ยนามสักสองท่าน ท่านแรกคือท่านมนัสนานา ซึ่งท่านได้บริจาคให้ถึง 150,000 แล้วอีกท่านหนึ่งซึ่งก็เป็นเพื่อนของผมเรียนมาด้วยกัน คุณธวัชวงศ์ธนาสุมิตร และก็ภรรยาของท่านคือพรนิพาธนาสุมิตร ก็ได้ร่วมบริจาคมา 250,000 ซึ่งทำให้เงินที่เรียรายเราเนี่ยมีจำนวนมาก ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่าน คือท่านมนัสท่านธวัชวงศ์และก็ภรรยาของท่านด้วยครับ
บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติยินดีในการช่วยเหลือ หลังจากนั้นท่านจุฬาราชมนตรีรวมถึงคณะทำงานศิลปกรรมเพื่อมนุษยธรรมและสันติภาพ สภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกพร้อมกันค่ะ ภายในวันเดียวกันนี้นะคะพลโทดร.สมชายวิรุฬหผลนะคะ ประธาน PSC Thailand ก็ได้มอบภาพที่จัดแสดงในงาน Peace for All นะคะ ศิลปกรรมเพื่อมนุษยธรรมและสันติภาพ ให้กับทางศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลาม มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ซึ่งรับมอบโดยนะคะ นายวัชรพลโกมลตะเมธี ประธานมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนายชาคิดการีมี รองประธานมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย นายพิษณุรักษาชาติ เลขานุการมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการค่ะ
المطر. يا فلسطيني امحي دموعي، نصر قريب يا فلسطين، شهداء الأقصى في الجنة أحياء.